สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Easy Easy เดี๋ยวพี่พาไปตกหนึ่งนะวันนี้มารีวิวนะครับ รอก Exit นะครับ B18 นะครับ เบอร์ 2000 S-H นะครับ เป็นรุ่น LT นะครับของ Daiwa นะครับ spool ก็จะประมาณนี้นะ ใหม่คลิกๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ แขนคู่นะครับตัวนี้ก็ ไป ขโมยน้ามานะครับ จากในกลุ่มนะ ก็ราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็ฝาเบรกตัวเดิม นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวรอกที่ได้มา ว้าใหม่กิ๊กเลยนะครับ ไปทำการเปลี่ยนตัวสปริงคลิกตัวนี้มานะครับนี่ ของเดิมจะเป็นแบบกลมๆนะของ LT นะครับ ปี 18 นะ ก็ไปเปลี่ยนของรูเบียสนะครับ ปี 20 มาใส่ ว้าก็ เสียงออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะประกอบรอกให้ดูนะครับ รีวิวเสียงกันด้วยนะ ตัวรอกนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ
Okay.
ไม่มีริ้วรอยเลย ก็สมราคาเขานะครับที่ได้มา โอเคครับ เดี๋ยวลองไปประกอบรอกครับ เรามาประกอบรอกกันครับ ก็เอาฝา spool ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ กดลงไปนิดนึงนะครับ ให้มันเข้าร่องคลิกเสียง นะครับ โอ้ ดังดีนะครับ ใส่แขนก่อนให้มันดูสวยงาม นะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่า ดูตัวรอกออกมา แมทกันมากนะครับ สวยงาม นะ สีสันสวยงามนะครับ หมุนลื่นดีนะครับ ก็โดยสไตล์ของ B18 มันก็จะออกนุ่มๆนะครับ ไม่ลื่นเหมือนตัว B15 หรือว่าของตัวอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมานุ่มนะครับ นุ่มๆนะจะไม่ลื่นแบบปื๊ดนะครับ เหมือนไดว่ารุ่นอื่นๆ รุ่นเก่าๆ Exit ตัวเก่าๆนะครับ นี่นะครับเราฟังเสียงนะครับ เสียงสปริงคลิกนะ ไปทำมานะครับ ก็พี่ซาจัดให้นะ อยากมีเสียงดังๆนะครับ ของตระกูล LT นะครับ ไปปรึกษาพี่ซาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้ตรงนี้ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามถูกใจเลยทีเดียว ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวน้าอ้น ได้รอกมาใหม่ก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปลุยงาน กันพรุ่งนี้ โอเค ลุย